จัดเซตสำหรับงานเสื้อยืดเสื้อพิมพ์ลายเสื้อโปโลเสื้อกีฬานะครับสำหรับแบรนด์แจ็คนะมีอะไรบ้างก็มีจักรโพ้ง4เส้นนะเข็มคู่ลูกโซ่มีจักรลาแล้วก็มีเป็นจักรเย็บตัวแจ็ค ACC รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ4ตัวนี้เปิดโรงงานได้เลยรับเย็บเสื้อผ้าเสื้อยืดเสื้อพิมพ์ลายเสื้อกีฬาได้เลย จัดเซตมาให้ ทุกท่านได้รับชมกันสำหรับมือใหม่นะบางท่านอาจจะแบบเอ๊ะทำไมมันถึงต้องใช้ถึง4ตัวนะจักรเย็บนะครับมันก็มีส่วนที่ไว้เย็บป้ายเย็บ ตรง คอนะครับนะ แล้วก็ตัวจักรลานะครับก็จะเป็นลาชายเสื้อนะครับลาปลายแขนนะสำหรับงานเสื้อยืดเสื้อพิมพ์ลายเสื้อโปโลนะเสื้อกีฬาอะไรพวกนี้นะครับตัวจักรโพ้งจักรโพ้งก็เข้าข้างตัวนะครับนะโพ้งเข้าข้างตัวไปเลยนะครับ ส่วนตัวเข็มคู่ลูกโซ่นะตัวนี้ก็เอาไว้ติดซองกุ้นดามคอนะก็อยู่ที่งานแต่ละรูปแบบของทุกท่านนะแต่โดย standard ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับตัวเซตจักรเย็บงานเสื้อยืดเสื้อพิมพ์ลายเสื้อโปโลเสื้อกีฬานะครับอันนี้ก็แนะนำสำหรับมือใหม่ไว้ด้วยนะครับจริงๆมันก็จะมีอีกจักรติดกระดุมกับจักรถักรังนะแต่ว่า เอาเซตเริ่มต้นตัวนี้ไปก่อนนะ4ตัวนี้นะครับเปิดโรงงานได้เลยสำหรับมือใหม่ขอบคุณครับ